สวัสดีครับ ผมโฟกันครับ
สวัสดีครับ ผมโอครับ วันนี้เราจะมาดูคลิปตลกกันนะครับ ให้ขำแพ้นะครับ
แข่งคะแนนเหมือนเดิม
แข่งคะแนนเหมือนเดิมครับ
รายการ อะไรนะ <laughs> รายการอะไรนะ ที่เราทำมาเนี่ย
แข่งทายคำนะก็รวม
เออ
อี พี สองเลยครับแข่งกันอีพี
เกมเอออันนี้
สอง
อี พี สองแล้ว แข่งกัน มา
คลิปแรกครับ ไปชมกันเลยครับ คลิปแรกเป็นคลิปอะไรไม่รู้นะครับ เขาซื้อของครับ
อันนี้แม่
เฮียครับ
อ้าวว่าไงแบงค์
ผมเอากระเพราไก่กลับบ้านเท่าไหร่ครับ
สองล้านห้า
ทำไมมันแพงไงเฮีย
เอาก็ค่ากะเพราสามสิบค่าบ้านอีกสองล้านสี่
โอ้โห เออเฮียครับ
อะไร
ผมเอาแต่กะเพราได้ไหม
กะเพราอย่างเดียว
เออไม่เอาบ้าน
สามสิบ
สามสิบ
อ่ะ
เอองั้นผมเอากะเพราอย่างเดียวกินนี่ดีกว่า
ทีนี่นะไม่เอากลับบ้านนะ
เออ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาโอเคไปนั่ง
โหขาดทุนเลย
ไปนั่งไปนั่งที่ข้าวบ้านด้วยสองล้านสี่แล้ว
กระเพราไก่กลับบ้านนะครับ ก็เฉยๆครับ basic basic คลิปต่อไปครับ
อืม มันไม่ขำนะ
กลับได้ทุกคำ
กำได้ทุกขับ
เฮ้ยหลอดไฟ
ไล่ปอด
ไมโครโฟน
มอนโคไฟ
พอมั่งไม่พอมั่ง
พังหม้อไปพังหม้อ
เกียร์หนึ่ง
กึ่งเนี่ย
เกียร์สอง
กองเสีย
เกียร์สาม
กามเสีย
เกียร์เป็นหู้
กูเป็น
กาขาว
กาวคา
กากัดกับหมู
กูกัดกับหมา
กากินของหมู
กูกินของหมา
กากินขี้หมู
กูกินขี้หมา
เคยไหม
เคย
รสชาติยังไง
ปลาแรมปลาแรม
ขายก็ตัว
หัวก็ตาย
ขายก็ตาม
หางก็ตาย
ขายก็ตี
อยู่ใกล้ๆหางก็ตาย
นะครับ คลิปต่อไป ไอ้คนเดิมอีกแล้ว
สวัสดีครับพี่
เออ
รับอะไรดีครับ
แป๊บซี่
ครับผมคิดออกบอกผมนะพี่นะ รับอะไรดีครับ
แป๊บซี่
ครับพี่อย่าลมเสียดิพี่ผมรอพี่ได้คิดออกเมื่อไหร่ก็บอกผมเลยพี่
ก็พี่คิดออกแล้วไงสั่งไปแล้ว
จะเอาอะไรครับ
แป๊บซี่
พี่เครียดอะไรมาป่ะครับ
จะไปเครียดอะไรก็น้องถามว่าอะไรอ่ะ
พี่จะเอาอะไร
ก็แป๊บซี่
ครับผมรอได้พี่พี่ก็
กูเอาโค้กโค้ก
ผมได้แต้มนะ
โค้ก
ผมขำแต่ว่ามันขำก่อน
ไป เออ
ขำก่อน
เฮ้ยแป๊บซี่
ครับคลิปต่อไปครับ
เอาโค้กแป๊บซี่ครับ
ไม่
สวัสดีครับไม่ทราบจะรับอะไรดีครับผม คุณมีเมนูอะไรแนะนำบ้างอะผมมีตีนคุณอยากจะกินหรือเปล่าล่ะใช่ผมอยากกินตีนมีตีนให้ผมกินไหมล่ะมีสิมีหลายตีนเลยคุณรับกี่ตีนดีเหรอฮะชามนึงมีกี่ตีนนะจัดมาให้หมดเลยได้เดี๋ยวผมจัดให้ตอนเราคุณรับซุปเปอร์ตีนไก่ใช่ไหมครับไม่ถ้าเป็นตีนไก่ผมไม่กินอะเดี๋ยวตอนเราคุณไม่เอาตีนแล้วเหรอไม่ผมอยากกินกระเพาะปลาโอเคกระเพาะปลา
คืออะไรนี่ คลิปต่อไปน่าจะคลิปสุดท้ายแล้วครับ คลิปอย่างสั้นเลย
ลุงครับ อาหารร้านลุงนะฮะรสชาติเหี้ยมากเลยฮะ หมาไม่แดกอ่ะลุงนึกออกป่ะเออเออห่วยแตกเหมือนเราไม่เหี้ยเหมือนแบบหมาแดกไปแล้วหมาอ้วกอ่ะแล้วลุงเอาอ้วกหมานะมาผัดให้ผมแดกอ่ะ
เอาไว้เอาไว้
ลุงควรจะไปทำอะไรที่มันสร้างสรรค์กว่านี้นะเช่นไปขัดรองเท้าไปทำอะไรก็ได้ลุงลุงไม่ต้องมาทำอาหารแล้วนะเออลุงไปได้แล้วครับ
ใครชนะเนี่ย
อ่ะครับ โอเค
ดูดู
กลับมาไม่ ครับก็สำหรับคืนนี้ไม่มีอะไรมากครับ
ใครชนะ เสมอเมื่อกี้ขำพร้อมกันนะ
ครับ เมื่อกี้เสมอครับ เดี๋ยวดู อี พี หน้ามีเกมอะไรมาให้เล่น
เปียบ
ครับ